ดราม่าแล้วชาวเน็ตบอกแบบนี้หลังเห็นคลิปเอนทองประสมตบหน้าดีเจนุ้ย เป็นคลิปสุดไวรัลเมื่อดีเจนุ้ยได้ออกมาโพสต์คลิปโดนนางเอกตัวแม่อย่างเอนทองประสมตบหน้าสั่นแบบไม่ทันตั้งตัว พร้อมเขียนแคปชั่นว่าไม่น่าไปสงสัยเรื่องพี่แอนเล่นจริงตบจริง หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความเห็นตลกและสนุกสนาน แต่อีกด้านหนึ่งของคอมเมนต์ไม่เห็นด้วยที่แอนทำแบบนี้ ไม่รู้ว่าเป็นสคริปต์หรือเปล่า แต่ดูแล้วสงสารดีเจนุ้ย เพราะฟังจากเสียงก็ดูตบแรงน่าดู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอนทองประสมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปของดีเจนุ้ยว่า พี่ขอโทษ ตอนนั้นพี่จำความอะไรไม่ได้เลย